สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพูดถึงการลงมือทำสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับ เราคิดแล้วเราต้องลงมือทำและสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันจะเป็นตามที่เราคิดเสมอ ถ้าเราลงมือทำตามนั้นนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นศิษย์ผมเนี่ยบางคนนะครับ อยากมี cert มาก อยากมีใบประกาศทางด้านไอทีนะครับ Certificate เช่นตัว ซี ซี เอ็น เอ ซี ซี เอ็น พี ซี ซี ไอ อี นะครับ หรือแม้แต่เป็น CompTIA Security Plus หรือ ซี ไอ เอส พี นะครับอ่ามีสองคน คนหนึ่งคิด แต่ไม่ได้ลงมือทำนะครับ อีกคนหนึ่งคิดแต่ลงมือทำลงมือทำคืออะไรก็ต้องอ่านหนังสือไป training ไปอบรมนะครับ ลงทุนมาเรียน โดยเฉพาะภาคปฏิบัติเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าการลงมือทำสำคัญที่สุด กับบางคนเนี่ยคิดแต่ไม่ลงทำแต่ก็ใช้เงินไปพอๆกับการไป training เห็นไหมครับ อาจจะเอาเงินไปเที่ยวไปซื้อของนะครับอีกคนหนึ่งเอาเงินไปลง training มา train แล้วก็ฝึกฝนปฏิบัตินะครับ ซึ่งการฝึกฝนปฏิบัติลงมือทำเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะถ้ามาเรียนกับผมนะครับ ที่โจดอยนะครับ เราให้ปฏิบัติจริง ๆ นะครับ การทำงานได้จริงปฏิบัติจริงเนี่ยทำให้เรามีทักษะที่ดีขึ้นอ่าหัวหน้างานนะครับ หรือบริษัทนะครับเขาต้องการคนที่ทำงานเป็นนะครับ คนที่ทำงานเป็นมีใบ cert ด้วยได้เปรียบคนอื่นพอเรามีทักษะเก่งๆ เราสามารถรับงานได้ มีรายได้ที่มากขึ้น โอเคนะครับ เพราะนั้นคิดและต้องลงมือทำนะครับ ลงมือทำสำคัญที่สุดอ่าพบผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ โจดอย Training Center โจดอย .com นะครับ โจดอย .org หรือเจอผมที่ Udemy หรือ Skill เรียนได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็ Mister Jodoi Channel ด้วยนะครับ YouTube นะครับ สวัสดีครับ